อุ๊ย อืม ขอสักตัวเถอะนะ โดน โดนแล้วครับโอ้โห โดนจนได้ โอ้โห ปลาช่อนหรือชะโดนะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห โอ้ยไซส์สวยนะครับน่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ โอ้ตีตะกิปปิ้งล้อไปล้อมานะครับปากก็ยังบ่นหมกขอสักตัวเถอะ พันกอกล้วย เข้ามาเข้ามา โอ้ยเรียบร้อยเอ้ยไซส์สวยมากเลยนะครับ โอ้ย มาแล้วแต้มแรกโอ้ สิบโมงกว่าแล้วนะครับเพิ่งได้ปลานะครับโอ้ กัดแอร์ไลน์นะครับสีเขียวนะครับ ใช้ค่อนข้างดี มีคนแถวนี้ร้องเออ แหบ เออนานๆได้ไซส์นี้ก็โอเคอ่ะมันยังพอเยียวยาจิตใจได้โอ้โห โอ้โหก็ถือว่าโอเคอ่ะ นี่ครับ แอร์ไลน์เด็กตกปลานะครับ ตัวนี้ครับสีเขียวนะครับกับปลาช่อนไซส์เกือบโลเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาตกปลาอยู่คลอง ตรงที่ลงนะครับเป็นคลองแสนแสบนะครับแล้วก็ล่องมาเรื่อยๆประมาณ สองถึงสาม กิโลแล้วนะครับเพิ่งมาเจอปลานะครับสภาพน้ำนะมันจะออกขุ่นๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็นคลองเพิ่งลอกใหม่นะครับ ก็สภาพน้ำมันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะแล้วคลองค่อนข้างที่จะใหญ่นะแต่ก็ยัง พอหาตัวได้นะครับนี่ครับโหยังไงก็ฝากผลงานนะครับแอร์ไลน์เด็กตกปลาไปด้วยนะครับ สุดยอดครับ